สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องความเคลื่อนไหวของชมรมแพทย์ชนบท บางส่วน ย้ำว่าบางส่วนนะครับ กับคำพังเพยโบราณที่เขาบอกว่าฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรจุดๆๆมาเจอกัน แล้วก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ท้าทายกันเลยใช้หัวข้ออย่างนี้ครับ บอกว่าถ้าแน่จริงเนี่ยก็มาสิวะ เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้ครับ ไอ้พวกสัมภเวสี ไอ้พวกผีดิบเนี่ย มันมักจะกลัวข้าวสารเสกนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ไอ้พวกที่ทุจริตคิดไม่ซื่อ มันก็ต้องมีแผนที่จะก่อการและก็ก่อกวนความสงบเรียบร้อยต่อสังคมบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับ คำถามคือว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย แล้วมันจะกลัวทำไมล่ะครับ ไอ้พรกฉุกเฉินที่ว่าเนี่ย กับชาวบ้านชาวช่องที่เขาทำมาหากินกันอย่างสุจริต แล้วก็มีความรักบ้านรักเมืองเนี่ย เคยเห็นไหมครับว่าใครเขาต้องมาเดือดร้อนกับการที่รัฐบาลเนี่ยเขาใช้พรกฉุกเฉินกันบ้าง มีไหมครับ ก็ไม่มีครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเจตนาของรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้หวังที่จะใช้ไปในทางการกำราบปราบปรามประชาชนนะครับ แต่เขาใช้เพื่อความคล่องตัวในงานรับมือกับโควิดเพื่อประชาชนเท่านั้นแหละครับ ชาวบ้านก็ถึงไม่เดือดร้อนอะไร คนที่เห็นถึงความจำเป็นเนี่ยว่าจะต้องมีเผื่อเอาไว้ในเรื่องนี้ที่ดีที่สุดคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของแพทย์ กลุ่มของพยาบาล และก็กลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์ แต่อะไรครับเนี่ยเมื่อวานนี้ วันที่สิบเก้าครับ อยู่ๆก็กลับมีแพทย์อยู่กลุ่มหนึ่งไปอ้างชื่อตัวเองว่าเป็นชมรมแพทย์ชนบท แล้วก็มีการโพสต์รูปของอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ให้สัมภาษณ์ กรณีที่จะเสนอที่ประชุมสบคเมื่อวานนี้นะครับว่าจะลดสถานะโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายเนี่ยให้กลายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง และท่านอนุทินเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยพรกฉุกเฉิน ยังมีความจำเป็น หยิบยกเอาคำพูดตรงนี้แหละครับ แล้วชมรมแพทย์ชนบทที่อ้างตัวว่าเป็นชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยก็ไปโพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าเป็นงง อนุทินยังคงพรกฉุกเฉินไว้เพื่อใคร แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจอีกสามเครื่องหมาย และตามด้วยเครื่องหมายคำถามอีกสามเครื่องหมายด้วยเช่นกัน เหมือนกับเป็นการตั้งคำถามนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยการคงพรกฉุกเฉินเอาไว้เนี่ยจะคงเอาไว้เพื่อการม็อบไล่ หรือว่าคงเอาไว้เพื่อเอื้อกับผู้รับเหมากันแน่ เมื่อกระทรวงสาธารณสุขลดระดับโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังอย่างที่ตั้งใจเนี่ยก็ขอให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินไปด้วยกันแล้วกันนะครับนี่เป็นเนื้อหาที่ออกมาจาก กลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นชมรมแพทย์ชนบทครับ เอาอย่างนี้ ชมรมแพทย์ชนบทเนี่ย คือหน้ากากโม่งของคนกลุ่มไหน ของใครและของเพื่อใครตั้งเป็นคำถามเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยคำตอบก็คงจะไม่จำเป็นต้องไปเจรไนอะไรมากมายแล้วครับก็คือเครือข่าย เอ็น จี โอ สามเหลี่ยมขยื่นภูเขานั่นแหละครับส่วนใหญ่ในชมรมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีเจตนาดีครับหากินหาอยู่เพื่อสังคมเพียงแต่ว่าไอ้รุ่นต่อๆมาเนี่ยมันจะแปลกๆคือมันก็มีดีบ้างเสียบ้างคละเคล้ากันไปนะครับตามสภาพของปัจจัยทางการเมืองกัน แต่รุ่นนี้ขณะนี้เนี่ยคนที่เป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทต่อจากหมอเกรียง ที่อื้อฉาวเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดคือใครรู้ไหมครับคือในแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะซึ่งอยู่ที่นี่จนรากงอกไปแล้วนะครับหมอคนนี้เนี่ย เป็นนักเคลื่อนไหวในสายเลือดคือเป็นมาตั้งแต่นักศึกษาแล้วผมก็เข้าใจนะครับว่าธรรมชาติในความเป็นเขาเท่าๆกับที่เขาเนี่ยเป็นหมอแต่ไม่เคยเข้าใจสถานภาพตัวเขาเองเลย ขออนุญาตเรียกว่าหมอฮากันแล้วกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าหมอตลกนะครับแต่ขอเรียกว่าหมอฮา หมอฮาเนี่ยคงจะเห็นตัวตนกันไปแล้วเพราะว่าแทบทุกครั้งที่มีม็อบหมอฮาก็จะเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นเสมอๆนั่นแหละครับอย่างเช่นตอนที่ ขบวนการแดงล้มสามนิ้วล้มเจ้าก่อจลาจลขึ้นมาไล่ประยุทธ์ออกไปเราก็มักจะเห็นหมอฮาเนี่ยไปพลุบพลุบโผล่โผล่อยู่เป็นประจำเลยนะครับทำไมล่ะครับ ทำไมชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยถึงได้เร่งวันเร่งคืนให้เลิกใช้พรกฉุกเฉินจนต้องออกหน้าหรือว่าออกนอกหน้าเหลือเกินเนี่ยทำไมล่ะครับ เอ๊ะผมก็มีสิทธิ์คิดได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรือเปล่า หรือว่ามีเจตนาซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ กับการที่จะมีหรือไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยทำไมทำไมถึงได้ดิ้นรนและก็ร้อนรนอะไรขนาดนี้ทำไมล่ะครับตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนนะครับ เอาอย่างนี้ เราจะลองมาลำดับการเดินเกมของขบวนการแพทย์ชนบทคร่าวๆดูอาจจะได้เห็นเค้าโครงอยู่รางๆเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะโพสต์ตีรุกรัฐมนตรีอนุทินเรื่องของพรกฉุกเฉินเมื่อสองสามวันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโพสต์ในนามของชมรมแพทย์ชนบทออกมาเหมือนกัน แต่เนื้อหาหรือว่าใจความ เกี่ยวกับเรื่องการทำภารกิจของแพทย์หรือไม่เนี่ยลองไปไล่เรียงกันดูนะครับเขาใช้ชื่อว่าชมรมแพทย์ชนบท แถลงการชมรมแพทย์ชนบทหัวข้อคืออะไรรู้ไหมครับ หัวข้อคือแปดปีแล้วพอเถอะนะ อ่าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงจะพอนึกออกเดาๆแล้วนะครับว่าแปดปีแล้วพอเถอะนะไอ้เลขแปดปีเนี่ยมันหมายถึงอะไรและมันเกี่ยวกับภารกิจของแพทย์ชนบทหรือไม่อย่างไรฟังต่อครับ เนื้อหาเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ากติกาทางสังคมเรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยรวมกันจะต้องไม่เกินแปดปี อันนี้เป็นเจตนารมณ์ที่ก้าวหน้าของทั้งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และก็รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับแถลงการของชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยบอกว่านับว่าครบแปดปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชัดเจน ท่านรับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีมาแปดปีแล้ว ท่านใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีมาแปดปีแล้ว ท่านรับสวัสดิการจากภาษีประชาชนในฐานะนายกรัฐมนตรีมาแปดปีแล้วนี่คือข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีแล้ว จึงถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะต้องก้าวลงจากตำแหน่งอย่างมีศักดิ์ศรีตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ยังเหลืออยู่นี้ ชมรมแพทย์ชนบทขอเชิญชวนให้ทุกองค์กรในสังคมไทยร่วมกันแสดงออกสร้างกระแสแปดปีพอแล้วกันให้กระหึ่มเลยประเทศไทย ยังมีคนดีคนเก่งที่สามารถทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้เป็นจำนวนไม่น้อย ขอให้นายกประยุทธ์มีสำนึกประชาธิปไตยก้าวลงจากตำแหน่งตามกติกาอย่างคนที่รู้จักพอและเปิดทางให้เมืองไทยเดินไปข้างหน้าเปิดโอกาสให้ประชาธิปไตยได้เติบโต แปดปีแล้ว พอเถอะนะนายกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ลงชื่อเอาไว้ว่าชมรมแพทย์ชนบท สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณเปลบอกว่าก็เชื่อแล้วล่ะครับ เชื่อแล้วล่ะครับว่าชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพ่อของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นแหละครับ เรียกว่าเหนือรัฐบาลเรียกว่าเหนือกระทรวงเรียกว่าเหนือจริยธรรมแพทย์เรียกว่าเหิมเกริมตั้งตนเป็นใหญ่ชนิดที่ไม่มีใครทำอะไรได้ ก็แนวร่วมเนี่ยเขานัดชุมนุมใหญ่ไล่นายกแปดปีต้องออกไปเขาจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้แล้ว ถึงได้เร่งให้เลิกพรกฉุกเฉินมันจะเกี่ยวกันไหม อันนี้ตั้งเป็นคำถามไปก่อนนะครับ ฉวยจังหวะวันที่ยี่สิบสี่สิงหานายกแปดปีอ้างเป็นเหตุหรือเปล่า และเดี๋ยวก็จะมีการระดมหลากหลายสายพันธุ์เป็นขบวนการสรรพสัตว์ป่วนเมืองตามรูปการก็น่าจะมีการวางแผนที่จะยึดถนนที่จะคลองเมืองไปจนถึงนู่นแหละครับงานเอเปกก็เป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเกิดขืนปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เป็นประธานงานเอเปกแบบสะดวกสบายเนี่ยมันก็ดูแล้ว มันจะเด่นเกินหน้าเกินตาโทนี่เอ๋งมากเกินไปหรือเปล่านั่นแหละครับ ก็เลยอยากที่จะสกัด อีกสี่ปีของประยุทธ์ในเทอมเลือกตั้งที่จะถึงนี้เอาไว้ก่อนต้องขัดขวางครับต้องไม่เปิดทางสะดวกให้เหมือนกับที่เคยทำลายงานประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่พัทยาสมัยที่อภิสิทธิ์ เป็นนายกรัฐมนตรีโน่น ทำมาแล้วครั้งหนึ่งจำกันได้ใช่ไหมครับ ชมรมหมอฮาเนี่ยนะครับออกมาโพสต์ซ่าเหลือเกินก็หวังว่าจะเคลียร์ทางให้บ้านเมืองว่างปราศจากเงื่อนไขของพรกฉุกเฉินจะได้อ้างสิทธิเสรีภาพกวนเมืองสะดวกมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า ก็อาจจะสงสัย ว่าเอ๊ะงานนี้เนี่ยทำไมทำไม สังเกตไหมครับสังเกตไหมครับ ทำไมขบวนการสามนิ้วทำไมขบวนการสามสัตว์ล่มชาติล้มสถาบันเนี่ยทำไม ทำไมไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลย มันเงียบผิดสังเกตไหมครับสังเกตไหมครับสังเกตไหมครับ เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปสงสัยอะไรหรอกครับเพราะว่าสามนิ้วสามสัตว์กับชมรมแพทย์ชนบทบางส่วนของหมอฮาเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับ เป็นเงาในเงากันอยู่แล้วนะครับแก๊งเดียวกันตลอดเวียนเป็นม็อบร้อยชื่อเบอร์บัญชีใครเบอร์บัญชีมันนะครับนี่คือสันดานที่เป็นกันอยู่ ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าจะบอกว่าชมรมแพทย์ชนบททั้งหมดมันก็ไม่แฟร์กับหมอ เอ็น จี โอ ชนบทบางส่วนเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเขามุ่งมั่นด้วยอุดมการณ์ครับเป็นหมอรุ่นใหม่ เพื่อชาวบ้านจริงๆ แล้วก็เพื่อสังคมที่แท้จริงด้วยซึ่งก็มีอยู่มากด้วยนะครับ แต่การที่จะเอาการเมืองเพื่อผลประโยชน์เฉพาะคนเฉพาะพรรคออกมาเคลื่อนไหวในนามของชมรมแพทย์ชนบทแบบนี้เนี่ย หมอที่เขาไม่เกี่ยวเขาจะพลอยเสื่อมไปด้วยหรือเปล่า เมื่อหมอสุพัฒน์ ประธานชมรมทำเพื่อการเมืองแดงส้มสามนิ้วอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะไปใช้นามว่าชมรมแพทย์ชนบทนะครับเมื่อตัวเองเนี่ยรักที่จะเป็นฮีโร่แดงส้มสามนิ้วในหมู่หมอก็ปักทวนปักชื่อมาสิครับว่านายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจปักลงไปในแถลงการเลยให้มันดูโออาแล้วก็สง่างามไปเลยเอาอย่างนั้นไปเลย จะไปใช้นามว่าชมรมแพทย์ชนบทเป็นที่ซุกตัวทำไมล่ะครับ ใช้ไปที่ซุกหัวทำไมล่ะครับ หรือว่าซุกในการกระทำที่ซ่อนเร้นไปทำทำไมล่ะครับ ดูอย่างรุ่นเดอะนะครับอ่ะอย่างเช่นไพศาลพืชมงคลเป็นยังไงดูเขาสิครับเมื่อก่อนเนี่ยทุกโพสต์จะมีสร้อยต่อท้ายชื่อว่าเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี แต่พอเมื่อวานนี้ครับโพสต์ล่าสุดเนี่ยผมไปอ่านจากเว็บของ เอ็ม จี อาร์ Online คำสร้อยเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเขาเปลี่ยนไปใช้คำว่าคณะหลอมรวมประชาชนเห็นไหมครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คณะนี้คือใครก็คือชื่อขบวนการขับไล่นายกแปดปีออกไปที่จตุพรพรหมพันธ์ร่วมกับเจ๋งดอกจิกแล้วก็ทนายนกเขาขับเคลื่อนกันอยู่ขณะนี้นั่นแหละครับ โพสต์เมื่อวานนี้ครับ ไพศาลบอกว่าอย่างนี้ ใช้ชื่อว่าไพศาลพืชมงคลเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนื้อหา บอกว่าเมื่อวาระแปดปีครบลง ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ผู้ที่มีหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือประธานรัฐสภาที่จะต้องเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาสรรหานายกรัฐมนตรีตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ ถ้าไม่ทำหน้าที่นี้ก็จะต้องรับผิดทางกฎหมายทั้งในทางอาญาทั้งในทางจรรยาบรรณและก็การละเมิดต่อรัฐธรรมนูญด้วยก็ต้องจับตาดูนะครับว่าประธานรัฐสภาเนี่ยจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เพราะว่านี่แหละครับคือหน้าที่และก็ความรับผิดชอบของประธานรัฐสภาโดยตรงนะครับแต่ถ้าเห็นว่ามีปัญหาต้องตีความอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาเช่นกันที่จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ครบถ้วนทุกประเด็นปัญหา ส่วนการที่สมาชิกรัฐสภาเข้าชื่อกันขอให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นก็เป็นสิทธิ์ในส่วนของสมาชิกรัฐสภาที่จะทำได้ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ และในเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องใช้เวลามากแล้วครับเพราะว่าใช้เอกสารใช้หลักฐานและการอ้างอิงน้อยมาก หลักฐานที่ว่านี้นะครับก็คือพระบรมราชโองการ ในรัชกาลที่เก้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลักฐานต่อมาก็คือมติที่ประชุมคณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญว่าด้วยเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญทั้งชุด โดยเฉพาะมติที่ประชุมว่าด้วยเจตนารมณ์ของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด และก็ตามด้วยจุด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 ก็ว่ากันไปครับอันนี้คุณเปลบอกว่าขอยกบางช่วง มาพอเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ก็พอนะครับ คืออย่างนี้ทนายนกเขาจตุพรกับไพศาลเนี่ยเขารวมกันแล้วเป็นองค์สามก็เรียกได้ว่ามหัศจรรย์ มหัศจรรย์น่าสังเวชนะครับ ดูหนังตัวอย่างที่เจ๋งดอกจิกขึ้นเวทีแล้วก็ประกาศเอาไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนเอาเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้เจ๋งดอกจิกบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าฝากไปยัง ไอ โอ ที่แฝงตัวอยู่ที่จะไปรายงานนายเนี่ยนะครับให้รายงานให้ตรงว่าคนที่มาร่วมฟังปราศัยในครั้งนี้เนี่ย สามพัน คน จากนนทบุรีจากสมุทรปราการจากนครปฐมและก็จากกรุงเทพมหานคร เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้คนจะมาเพิ่มมากกว่านี้อีก สามถึงสี่ เท่าและพลเอกประยุทธ์จะดูได้ยังไงครับ จะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ขณะนี้คือคณะหลอมรวมประชาชนไล่ประยุทธ์ที่กำลังทำผิดรัฐธรรมนูญให้มีกระแสดังกล่าวนักร้องดังแจ็คสันหวังขอให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้มารวมตัวกันให้มากๆนี่แหละครับเหตุผลที่หยิบยกมาทั้งหมดที่อ้างมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงบรรทัดนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่อะไรครับตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เขาอยากจะบอกว่าหมู่นี้เนี่ยฝนมันตกบ่อย ไอ้ฝนตกเนี่ยมันเรื่องธรรมดาครับธรรมดาอะไรรู้ไหมครับธรรมดาที่เราจะได้เห็นขี้หมูไหล แล้ว เติมคำในช่องว่างกันต่อกันแล้วกันนะครับ